ขอกราบสวัสดีนะครับผมขอกราบสวัสดีFC ผู้มีกัดกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ทางหมู่ผู้ใหญ่สุรชาติแทรกเตอร์ฟอร์ดนะครับ บ้านเลขที่113หมู่11บ้านขี้เหล็กตำบลห้วยหินลาดอำเภอ สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เบอร์โทรก็ 0862415156 วันนี้นะครับจะมีโอกาสได้จัดส่ง รถแทรกเตอร์เป็น6610นะครับ6610 T3 นะครับเป็นปลายทางอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ซึ่งน้องผู้ที่มีโอกาส จะได้ซื้อคันนี้นะครับไปทำงานอยู่ประเทศเกาหลีใต้ นะครับไปอยู่ที่เกาหลีใต้แล้วก็ซื้อรถให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถเช็คของเรานะครับมารับกันเครื่องยนต์นาน3 เดือนรายการเช็คมากมาย นะครับรายการเช็คมากมาย คันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่นะครับเช็คระบบบูชคอช้างสองข้างใหม่นะครับ เช็คระบบบูชคอช้างสองข้างใหม่คันนี้หม้อน้ำใหม่นะครับ หม้อน้ำใหม่ นะครับทำเครื่องยนต์เปลี่ยนแหวนใหม่นะครับคันนี้นะครับทำเครื่องยนต์เปลี่ยนแหวนใหม่เช็คปั๊มโซล่าฉีดใหม่นะครับ เช็คปั๊มโซล่าฉีดใหม่เปลี่ยน AC ใหม่เปลี่ยนกรองโซล่าคู่ใหม่นะครับไดสตาร์ทใหม่นะครับไดสตาร์ทใหม่ เปลี่ยนนะครับแผ่นคลัตช์ใหม่ลูกปืนคลัตช์ตับเล็กตับใหญ่ใหม่นะครับคันนี้เปลี่ยน แผ่นคลัตช์ใหม่ลูกปืนคลัตช์ตับเล็กตับใหญ่ใหม่นะครับเปลี่ยนซีลขาเบรกสองข้างใหม่โหมดเบรกสองข้างใหม่ เช็คระบบซีลล้อหลังสองข้างใหม่นะครับเปลี่ยนซีลล้อหลังสองข้างใหม่ นะครับ ดูใกล้กันครับดูใกล้ครับผม เปลี่ยนซีลล้อหลังสองข้างใหม่นะครับปรับเฟืองท้ายใหม่น้ำมันลิตรใหม่3ถังเช็คระบบปั๊มแดงใหม่นะครับคันนี้ได้ปั๊มขาวใหม่นะครับดูครับดูข้างๆกันข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เปลี่ยนปั๊มขาวใหม่นะครับ ปั๊มขาวใหม่กล้องไฮดรอลิกใหม่นะครับน้ำมันไฮดรอลิกใหม่3ถังนะครับคันนี้นะครับ ดูนะครับ ได้เบาะใหม่นะครับเบาะใหม่หลังคาใหม่ นะครับเบาะใหม่หลังคาใหม่ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่แบตเตอรี่ใหม่ท่อไอเสียใหม่นะครับ บังโคลนหลังคู่ใหม่ เข้ามาดูด้านนี้ครับผม เบาะใหม่ หลังคาใหม่ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่แบตเตอรี่ใหม่120นะครับ FB เบาะใหม่หลังคาใหม่ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่แบตเตอรี่ใหม่ท่อไอเสียใหม่นะครับ บังโคลนหลังคู่ใหม่ นะครับผม เบาะใหม่หลังคาใหม่ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่แบตเตอรี่ใหม่ท่อไอเสียใหม่บังโคลนหลังคู่ใหม่ยางหน้าใหม่นะครับ ยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่ยางใหม่เทห้าง4เส้น นะครับยางยี่ห้อดิสโตนนะครับมาดูด้านนี้ พวงมาลัยชักข้างใหม่นะครับพวงมาลัยชักข้างใหม่ย้ายกองอากาศใหม่นะครับกองอากาศลูกใหม่นะครับ ย้ายกองอากาศใหม่กองอากาศลูกใหม่ นะครับ ระบบไฟระบบ สีที่ท้ายใหม่นะครับสายไฟเดินใหม่นะครับ มีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไฟสปอตไลท์คันนี้ชุดใบมีดบวกหาง5นะครับมาดูด้านนี้ครับผม ลูกค้าสั่งเป็นหาง5 CMT นะครับเจียมๆนะครับผม หาง5 CMT สวยๆนะครับใบสวยกระท้ายสวยใบแซะใหม่นะครับ โซ่ข้างสองข้างใหม่แขนขวา ซ้ายแขนบนขวาล่างซ้ายใหม่นะครับแขนกลางใหม่นะครับผม ตัวนี้เอกสารเล่มที่เป็นพระโอน นะครับเป็นหางห้าของ CMT แจ่มๆนะครับ บางคนใหม่นะครับ สวยๆนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ได้ ปั๊มขาใหม่ด้วยนะครับหม้อน้ำใหม่ด้วยนะครับผม สนใจแทรกเตอร์ทักมาตามนี้ครับนี่ครับ ตามนี้เลย 0862415156 นะครับ 0862415156 ก็ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับอย่าลืมกดหัวใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดไลค์ด้วย นะครับผมผู้ใหญ่สุรชาติแทรกเตอร์ฟอร์ดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด 0862415156 นะครับคันนี้ปลายทางท่าบ่อหนองคาย นะครับผู้จัดซื้ออยู่ที่ ประเทศเกาหลีใต้ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปในวันนี้ สวัสดีครับผม